คุยกับป๊าป๊าไหมคะ อืม จริงๆเหรอ อืม อันนี้หนูคุยหรือหนูบ่นนี่ฮะ คุย <laughs> คุยหรือบ่น ป๊าป๊าแยกไม่ออกเลย อืม หงุดหงิดแล้วใช่ไหม อ๋ออ๋อโอ้โอ้ยกินนมไปเดี๋ยวแม่มาละเดี๋ยวเราก็จะได้เช็ดตัวแล้วกินนมนะคะ เอา ไม่เอานะ อืม อืม จริงๆเหรอ จ๋า แต่ดูเหมือนจะหงุดหงิดแล้วนะใช่ไหม อืม จ๋า อืม ได้หรือยัง อืมจ๋า ฮะ อืม หนูจามเนาะ ใช่ไหม อืม อืม <laughs> เมื่อกี้หนูว่าอะไร เมื่อกี้ว่า หืม จ๋า อืม